สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจินดาชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาทำแชมพูสระผมใช้เอง ด้วย น้ำหมัก ลูกมะกรูดและก็เปลือกมะนาวที่เคยได้นำเสนอเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ลำดับแรกนะครับ ลำดับแรก เทหัวแชมพูไปก่อนนะครับหัวแชมพู N8000 เนี่ยครับเทไปเลยครับ1กิโลนะครับ1กิโลไม่รู้จะเยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ ผงข้นนะครับผงข้น นี่ครับผงข้นปกติ ผมจะใช้เกลือ ผมจะ ใช้ทั้งหมดเลยนะครับในเวลาเดียว นะครับ ตามสูตรของเขาเลยนะครับ นี่ครับแล้วผมก็จะเห็นว่าน้ำมันใสนะครับ ผมจะต้องกวนให้มันเข้ากันพอใสปุ๊บเนี่ย เทผงข้นเข้าไปมันจะเป็นใสขุ่นนะครับเป็นสีขุ่นๆนะครับ เห็นไหมถ้าเป็น หัว N7000 N8000 เนี่ย ผมเติมให้หมดเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลา นะเรามาคนกันเลยครับพี่น้องก่อนอื่นต้องคนให้เขาแตกก่อนนะครับ นี่ครับ หัวแชมพู N8000 1กิโลนะครับ1ลิตรหรือ1กิโลนะครับ แล้วก็ผงข้น5ขีดนะครับผงข้น5ขีดถ้าไม่มีก็เอาเกลือแกงของเรานี่แหละครับ นะฮะอันเดียวกันตัวเดียวกันนะครับผงข้นกับเกลือแกงก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าผมซื้อมาเป็นชุดก็ให้ผงข้นมาผมก็ใช้ผงข้นไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือลาโนลีนนะครับที่ผม ผสม กวนในน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเทเข้าไปเลยนะครับเทให้หมดนี่แหละ เทเข้าไปเลย นะครับพี่น้องครับ แล้วก็กวนนะครับแล้วก็กวน นะครับเห็นไหม ลาโนลีนกับหัวแชมพูกวนให้เข้ากันครับพี่น้องครับ นี่ฮะกวนไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันก่อน กวนให้มันเข้ากันก่อนครับพี่น้องครับ เนี่ย ทำใช้เองครับพี่น้องครับประหยัดมากนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ของที่มีตรามียี่ห้อนะครับให้มัน เปลืองเงินเปลืองทองนะครับมันสามารถที่จะทำเองได้และก็ประหยัดกว่านะครับพี่น้องครับ อีกมีอะไรอีก อันนี้กันเสียนะครับกันเสียผมจะไม่ใช้ เพราะผมจะใช้น้ำหมักแทนนะครับคัดออก ส่วนอันนี้ คืออะไร อ๋อ ดีไฮตอนเคนะครับดีไฮตอนเคนะครับเป็น ตัวที่ทำให้เป็นแชมพูนะครับดีไฮตอนเคนะครับ ผมเทเข้าไปให้หมดนี่เลย ดีไฮตอนเคก็คือตัวที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่ทำให้เงา ผมเงาสลวยสวยด้วยหรือเปล่านะครับ เขาทำเป็นละลายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาละลายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ง่ายนะครับแค่เปิดฝานะครับแล้วก็เทเข้าไปเลยนะครับ เทเข้าไปเลย นี่ครับ ดูซิว่ากวนเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้3อย่างแล้วนะครับ1 NT 8000 1 กิโล2ผงข้น5 ขีดนะครับ3ลาโนลีน5 ขีดซึ่งละลายน้ำร้อนไว้แล้วนะครับ4นะครับดีไฮตอนเคนะครับ180 ซีซีนะครับในขวดเขามี180 ซีซี เป็นดีไฮตอนเคนะครับ ผมไม่อธิบายความให้ยืดยาวนะครับพี่น้องครับ เข้ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพยายามจะไม่ใช้ พยายามใช้น้ำให้น้อยนะครับ พยายามใช้น้ำให้น้อยเพราะฉะนั้นผมจะใช้ นี่เลยครับพระเอกที่ทำไว้นะครับนี่คือ นี่ครับน้ำหมักนะครับน้ำหมัก นี่สวยไหมครับ ให้ดูนะครับเป็นน้ำหมัก ลูกมะนาวกับเปลือกมะนาวลูกมะกรูดกับเปลือกมะนาวนะครับที่ผมเคยได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับพี่น้องครับ เทเข้าไปเลยครับพี่น้องครับเห็นไหมพอเทน้ำหมักเข้าไปน้ำหมักมันจะมี ความเป็นกรดนะครับ ขออนุญาตเท่านี้ก่อน นี่ครับพี่น้องครับ มันจะมีความเป็นกรดอยู่ นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นพอเธอหูยหอมมากเลยครับพี่น้องครับ หอมมากๆนี่ขนาดไม่ได้ใช้น้ำหอมเลยนะมันยังหอมขนาดนี้เลย ผงฟอง1ขีดนะครับ นี่ผมเทไปเลยครับเทไปเลยครับ1ขีด นะครับ ผงฟอง1ขีดผมเทผงฟองทีหลังเพราะว่ากลัวเวลาคนแล้วเขาจะฟองเยอะนะครับ จริงๆแล้วแค่น้ำหมักขวดเดียว ก็ สามารถใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมมาทำแบบนี้ก็เพื่อว่าให้มันเหมือนสินค้าในท้องตลาดนะครับก็คือให้มันข้นหนืดแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มันมีฟองนะครับพี่น้องครับ นี่
ผมก็เลยไม่กล้าคนแรงนะครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องครับ มันเข้มข้นมากนะครับ มันเข้มข้นจริงๆตัวนี้โอ้โหข้นมาก
ต้องเติมได้อีก
ระหว่างที่ ผมคนอยู่นี้ผมก็ให้ลูกชายไป ตักน้ำมาอีกนิดนึงนะครับ เบ็ดเสร็จก็น้ำที่เติมนี่ก็จะประมาณ1ลิตรนะครับ น้ำหมักอีก3ลิตร ก็เป็น4ลิตรครึ่ง3ลิตร4ลิตรเอาเป็น4ลิตรบวกกับ ที่ผมผสมกับ ลาโนลินไปก่อนแล้ว ประมาณครึ่งลิตรก็จะเป็น4ลิตรครึ่งนะครับนี่ครับ4ลิตรครึ่งบวกกับน้ำยาอีก1ลิตร หัวแชมพู1ลิตร อื่นๆอีกนิดหน่อยก็เบ็ดเสร็จก็ในภาชนะนี้ก็5ลิตรพอดีครับพี่น้องครับลงตัวเลยครับ5ลิตร นะครับ5ลิตร ผมทำข้นกว่าสูตรที่เขาให้นะครับสูตรที่เขาให้ก็คือ10 ถึง 15 ลิตรนะครับ หัวน้ำหอมกับสีผสมอาหารนะครับ นี่ครับ จริงๆผมได้สีนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าในเมื่อเขาให้มาแล้วผมก็จะลองใช้ไปสักถุงหนึ่งนะครับ ในเมื่อเราเสียเงินแล้วนะครับลองมาใช้ดูเป็นสีผสมอาหารครับไม่มีปัญหา นะครับ ไม่มีปัญหาเป็นสีผสมอาหาร ผมก็จะลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับสีสันก็เป็นยังไงอ๋อจะเป็นสี แชมพูเข้ากับกะละมัง โอเคนะครับต่อไป คือ หัวน้ำหอมนะครับ หัวน้ำหอม <coughs> ขออนุญาตแกะหัวน้ำหอมนิดนึง หอมมากนะครับผม ให้ตามสูตรเข้าไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมทำเป็นหัวเชื้อไว้นะครับผมเทไปหมดเลยในขวดนี้ ขวดนี้ก็น่าจะประมาณ เท่าไหร่ดีล่ะ <laughs> ไม่รู้เท่าไหร่ลูก เนี่ยขวดแค่นี้ไม่รู้ว่ากี่ออน น่าจะ5 ออนได้นะครับ น้ำ แชมพูก็เป็นสีแชมพูนะครับสวยงามน่าใช้มากครับพี่น้องครับเข้มข้นนะครับ เข้มข้นมากนะครับ ตามสูตรที่ก็ให้มานะครับก็บอกว่า <coughs> N70 หัวแชมพู N70 แต่ผมเปลี่ยนเป็น N8000 นะครับเพราะว่า70มันแรงเกินไปนะครับ1กิโลนะครับแล้วก็ดีไฮตอน K 2ขีดนะครับ ผงฟอง1ขีดน้ำหอม1ออนอ๋อ1ออนครับพี่น้อง <coughs> แล้วก็กันเสีย15 ซีซีแต่ผมไม่ได้ใช้ ลาโนลีนนะครับลาโนลีน1ขีด แล้วก็น้ำสะอาดอีก10ลิตรนะครับผงข้นอีก5ขีดนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็ตก อะไรเนี่ย ประมาณ18ลิตรเบ็ดเสร็จตก18ลิตรนะครับพี่น้องครับ ตก18ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นตามที่ผมคำนวณด้วยสายตา จากกะละมังอันนี้ก็ประมาณ10ลิตรนะครับผมสามารถเติมน้ำได้อีกเท่าตัวนะครับนั่นหมายความว่า จุลินทรีย์นะครับน้ำหมักจุลินทรีย์ทั้งหลายที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อได้เพราะว่า ในนี้ผมทำเป็นหัวไว้เฉยๆนะครับทำเป็นหัวแชมพูไว้นะครับละลายเป็นน้ำให้มันเข้ากันไว้นะครับ ให้มันเนียนนะครับให้มันเนียนให้นานเลยนะครับเขาจะได้เนียนนะยิ่ง ทำไว้นานเขาจะยิ่งเนียนนะครับยิ่งเนียนยิ่งสวยนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ นี่นะครับหลังจากที่ คนเสร็จแล้วผมก็ ต้องทิ้งให้เขา ให้ฟองมันยุบก่อนนะครับให้ฟองมันยุบก่อนแล้วค่อย ใส่ภาชนะ นะครับค่อยใส่ขวดใส่ภาชนะเก็บเอาไว้ใช้นะครับพี่น้องครับแค่นี้ ผมใช้ได้เป็นปีนะครับเป็นปีก็ไม่หมดนะครับ คำนวณดูแล้วเป็นปีก็ไม่หมดนะครับพี่น้องครับ ถ้าไปซื้อเขาเนี่ย พี่น้องต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย ปริมาณเท่านี้พี่น้องลองคำนวณดูนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับพี่น้องครับ ถ้ายังไม่ได้ ทำเองไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ ในคลิปถัดๆไปนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับหวังว่าคลิปนี้ คงจะเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่า คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้หาหนทางของตัวเองนะครับในการ ประหยัดนะครับนี่คือหนึ่งในการประหยัดนะครับ การอยู่แบบพอเพียงนะครับไม่สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ คลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ